สวัสดีครับนะครับ สวัสดีพี่น้อง crowd one ทุกท่านนะครับ และก็สำบายดียาวๆไปทั้งพี่น้องฟังสปกลาวเบิร์ดสุผู้ทุกคนเด้อครับเด้อ นะครับ วันนี้นะครับช่องบ่าวอีสาน crowd one นะครับ โดย ผมนะครับโค้ชจักรินนะครับ จากจังหวัดเลยนะฮะ วันนี้นะครับจะพาพี่น้องมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของ Planet ix นะครับ คือเกมเสมือนจริงที่ crowd one นะครับ เป็นแพลตฟอร์มหนึ่งอยู่ใน crowd one นั่นเอง นะครับ จากคลิปที่แล้วนะครับเราเรียนรู้นะครับ วิธีการนะครับลงทะเบียน planet ix หรือว่าสมัครเป็นสมาชิกกับ planet ix นั่นเอง นะครับ ส่วนคลิปนี้นะครับ <coughs> ขออภัยฮะ ส่วนคลิปนี้นะครับเราจะมาเรียนรู้วิธีการนะครับนำ gift code นะครับที่ crowd one แจกให้เราฟรีๆนะครับ แจกให้เราฟรีๆมานะครับ ตั้งแต่อ่าสิบสี่ เฮกซากอนหรือว่า หกสิบห้า เฮกซากอน นะครับมาลงในนะครับ planet ix นั่นเองนะฮะมาลงใน planet ix นั่นเอง นะครับ พร้อมกันหรือยังฮะถ้าพร้อมกันแล้วไปกันเลยนะครับ ไปดูวิธีทำกันเลยครับผม เราจะมาที่หน้าแพลตฟอร์มของเราก่อนเลยนะฮะก่อนอื่นเราต้องเข้ามาที่หน้าแพลตฟอร์มนะครับ crowd one ของเราก่อน นะครับ ก่อนที่จะไปดูนะครับว่า gift code อยู่ตรงไหนยังไง นะครับ วันนี้เรามาที่หน้าแพลตฟอร์มของเรานะครับ อ่าเราไปยังไงนะครับ เราไปยังไงนะครับ เราไปที่นะครับ สามขีดนะครับ ต้องไปที่สามขีดนะครับ ตรงนี้เองนะครับ ไปที่สามขีดนะครับ จากนั้นก็กดเข้าไปเลยนะครับ หลังจากเข้ามาที่สามขีดแล้วนะครับ เราไปที่ไหนต่อครับ มาที่ Account Balance หรือว่าบัญชีของเรานั่นเอง นะครับ แตะเข้าไปเลยนะฮะ นะครับ มาเจอหน้านี้นะครับ แล้วจากนั้นไปไหนต่อ นะครับ เรามาที่ตรงนี้เลยนะฮะมาที่ Gift Code นะครับ หรือว่าถ้าแปลเป็นภาษาไทยก็จะบอกว่า นะครับ รหัสของขวัญนะครับ มาถึงหน้านี้เลยนะครับ คือหน้า นะครับ gift code นั่นเองนะครับ ในหน้า gift code นะครับ ตรงนี้ จะมี gift code ทั่วไปธรรมดา แล้วก็จะมีอยู่สี่ gift code นะครับ วันนี้เราจะมาเรียนรู้วิธีการดู gift code ของ Planet ix อยู่ตรงไหน นะครับพิก gift code ของ Planet ix อยู่ตรงนี้นะฮะที่วงกลมสีแดงนะครับ ตรงนี้นะครับ เราแตะเข้าไปเลยนะครับ เราแตะเข้าไปเลยนะครับ แล้วก็เลื่อนลงมานะครับ เลื่อนลงมาเลื่อนลงมาดูนะครับ จนถึงตรงนี้นะฮะนี่คือ gift code ที่ทาง crowd one แจกมาให้เรา นะครับ gift code ตรงนี้นะครับ เราสามารถที่จะนะครับ นำไปวางในแพลตฟอร์มของ planet ix นะครับนำไปวางในแพลตฟอร์มของ planet ix นะครับ gift code นี้ สิบสี่ hexagon นะครับ เราสามารถแตะตรงนี้เลยนะครับหนึ่งครั้งนะครับ แตะตรงนี้เลยหนึ่งครั้ง หรือว่าเราจะแตะตรงนี้นะครับ คัดลอกตรงนี้ก็ได้นะครับ แตะเพื่อคัดลอก หรือว่าจะ จดเอาตัวเลขไปเลยก็ได้นะครับ นั่นก็คือหลังจากแตะเสร็จแล้วเราก็ออกจากระบบ ตรงนี้ไปเลยนะครับ ออกจากระบบตรงนี้แล้วก็เตรียมตัวที่จะไปเข้าสู่ระบบของ planet ix นั่นเองนะครับ ครับมาดูวิธีการวางเลยนะครับ ออกมาจากหน้าจอปกติแล้วเข้าไปที่ planet ix นะครับ ตรงไหนคือ planet ix ตรงนี้นะฮะ เข้าไปที่ planet ix เลยนะครับ แต่เข้าไปที่ planet ix ครับ แป๊บนึงนะครับ โอเค นี่คือหน้าจอนะครับ หน้าแพลตฟอร์มของ planet ix นะครับ ที่สร้างขึ้นมาสำหรับการเล่นเกมนั่นเองนะครับ แล้วไปไหนต่อนะครับ แล้วก็มาที่สามขีดตรงนี้นะครับ ไปที่สามขีดกันเลยนะฮะ <coughs> ตอนนี้ยังอยู่ในระบบอยู่นะครับ แพลตฟอร์มยังอยู่ในระบบอยู่ทีนี้เราจะออกจากระบบก่อนนะครับ โดยมาแตะตรงนี้ก่อน นะครับ แตะออกจากระบบนะครับ ล็อกเอาท์ตรงนี้เลยนะครับ นะครับ จากนั้นเราจะไปวางให้ใครเราก็เข้าสู่ระบบแล้วก็ล็อกอินเข้าไปเลยนะครับ ล็อกอินตรงนี้นะครับ ล็อกอินนะครับ นะครับ แล้วก็ใส่ชื่อเข้าไปในช่องนี้นะครับ แตะเข้าไปเลยนะครับ วันนี้จะให้จะแคปหน้าจอมาวางตรงนี้นะครับ ก็ล็อกอินเข้าไปเลยนะครับ นะครับ ระบบเข้ามาเรียบร้อย ก็มากดที่สามขีดอีกก่อนนะครับ มากดที่สามขีดก่อน แตะเข้าไปที่สามขีดเลย ตอนนี้เป็นของ <coughs> นิกุลนะครับ วันนี้เราจะ เอา gift code ที่เราแคปมานะครับ มาวางให้กับแพลตฟอร์มนี้นะครับ เราไปแตะที่ไหนฮะ เรามาที่เครื่องหมายบวกตรงนี้เลยนะครับผม มาที่เครื่องหมายบวกแตะเข้าไปเลยที่เครื่องหมายบวกนะครับ จากนั้นเราก็มาที่ช่องที่สองตรงนี้นะครับ ผมวงกลมให้แล้วนะ ไม่ต้องอ่านนะฮะ แตะเข้าไปเลย นะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็เอา gift code มาวางในช่องนี้เลยนะครับ นะครับ วิธีวางก็คือแตะค้างนะครับ มันจะขึ้นคำว่าวางขึ้นมาเห็นไหมฮะ แล้วเราก็ไปแตะที่คำว่าวางนะครับ gift code มาเรียบร้อย นะครับ gift code มาเรียบร้อย จากนั้นก็กด redeem ตรงนี้ส่งเลยนะครับ เบ๊บนะ โอเคนะครับ ระบบเรียบร้อยนะครับ ที่ ห้า ยูโรนะฮะ เราสามารถที่จะ เห็นตรงนี้นะครับ ที่เราแคปมานะครับ สิบสี่ พิกเซลจะได้อยู่ที่ ห้า ยูโรนะครับ ที่เราคัดลอกมานะครับผม ครับเป็นยังไงบ้างครับนะครับ วิธีการนำ gift code นะครับที่ crowd วัน แจกมาให้ นะครับ ทุกท่านเลยนะฮะที่สมัครก่อนที่ crowd วัน จะมีการเปิดตัว นะครับ ตั้งแต่หนึ่ง Hexagon ไปจนถึงนะครับไทเทเนียมก็คือ หกสิบห้า Hexagon นะครับ หรือมีหลายท่านนะครับ ซื้อ Hexagon เพิ่ม นะครับ วันนี้เราต้องไปนะครับ คัดลอกนะครับ คัดลอกหรือว่า นำ gift code นะครับที่อยู่ในระบบมาลงใน planet ix นั่นเอง นะครับ เอามาลงทำไมนะครับ ถามกันมาเอามาลงทำไมนะครับ เพื่อที่จะเตรียมไปซื้อกล่อง นะครับ วันนี้กล่องเป็นยังไงซื้อยังไงนะฮะวันนี้นะครับคลิปนี้นะครับเราเรียนรู้วิธีการนะครับ เข้าไปเอา gift code นะครับจากข้างในระบบ crowd วัน มาวางในแพลตฟอร์มของ planet ix นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้านะฮะคลิปหน้า คลิปต่อไปจากนี้นะฮะ ผมจะมาสอนวิธีการนะครับ การ มาดูยอดเงินในระบบของเรา นะครับ ว่ามียอดเงินเท่าไหร่ นะครับ แล้วเราจะไปซื้อกล่องยังไง ซื้อที่ไหนซื้อแบบไหนกับการซื้อกล่อง นะครับ แล้วก็ซื้อวันที่เท่าไหร่เขาขายยังไงกล่องละเท่าไหร่ การดูกล่องดูยังไงนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้านะฮะคลิปหน้านะครับ ผมเองนะครับโค้ชจักรินนะครับบ่าวอีสาน crowd วัน นะครับ จะมาแนะนำให้ทุกท่านได้เรียนรู้กันในเรื่องของนะครับ เกี่ยวกับ planet ix นั่นเอง นะครับ เกี่ยวกับ planet ix นั่นเองนะครับ อย่าลืมนะครับ อย่าลืมกดติดตาม นะครับ กดติดตามช่องเอาไว้แล้วก็กดกระดิ่งเอาไว้นะครับ หลังจากที่ข้อมูลลงไปใน YouTube นะครับ เราก็จะได้มาเรียนรู้กันในเรื่องของ planet ix นะครับ planet ix นั่นเอง นั่นคือเกมโลกเสมือนจริงนะครับ วันนี้เราจะมาสร้างรายได้บน planet ix กันนะครับ ขอบคุณทุกท่านเลยนะครับ ขอบคุณ พี่น้องจากฝั่งไทยทุกท่านนะครับ แล้วก็ขอบคุณพี่น้องนะครับขอขอบใจเด้อพี่น้องทั้ง นะครับสปปลาวบทสุขุสุคนนะครับ ที่เบิ่งนะครับติดตามนะครับโค้ชจักรินอยู่ทั้งช่องบ่าวอีสานข้าวันนะครับโอ้ขอบใจเด้อโดยนะครับเบิร์ดสุผู้สุคนเด้อนะครับ วันนี้นะครับก็คงจะ มีเพียงเท่านี้สำหรับการทำคลิปนะครับ เกี่ยวกับการ นะครับไปนะครับ เจนเอา gift code นะครับของ planet ix นะครับมาลงที่แพลตฟอร์มของ planet ix นั่นเองนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ขอบคุณที่ติดตามทางช่องบ่าวอีสาน นะครับ หวังเป็นอย่างยิ่งว่านะครับวันนี้นะครับความรู้นะครับอาจจะได้ไม่มากก็น้อยนะครับ ขอบคุณอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะครับ วันนี้สุดท้ายนะครับ ขออวยพรให้ท่านทุกท่าน นะครับ จงร่ำรวยมีเงินมีทองมากมายมหาศาล จาก crowd one นะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ด้วยใจนะครับ สวัสดีครับผม